ของเล่นยุค เก้าสิบ DIY กงจักรจากฝาขวด ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับ Mr.Man นะครับ วันนี้จะมาสอนทำของเล่นจากยุค เก้าสิบ นะครับ จะเป็นกงจักรจากฝาขวดนะครับผม นี่จะเป็นฝาขวดแก้วประมาณแบบนี้นะครับผม นี่ใช้เป็นขวดโซดาหรือขวดเป๊ปซี่ ขวดโค้กอะไรก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นขวดสเปซนะ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ไปเปิดตัวฝาเอาตัวฝากันก่อนนะครับ นี่ปึ๊บ โอเค เมื่อได้ตัวฝาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำตัวกงจักรกันนะครับ นี่ โอเค เมื่อได้ฝามาแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นต่อมาเราจะทำใช้ค้อนนะครับ ตอกตอกตอกให้มันเป็นกงจักรนะครับ ก็นี่นะครับ เราจะค่อยๆทุบนะครับ ตรงบริเวณขอบนะครับ ทุบแบบขอบแบบนี้เลยนะครับ นี่ ขั้นตอนนี้เนี่ยต้องระวังนะครับ อย่าให้โดนนิ้วมือนะครับ นี่ ต้องตีตีไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ ตอนตีก็ระวังนิ้วมือด้วยนะครับ นี่พี่แมนโดนนิดนึงนะครับเมื่อกี้ จากนั้นเราก็สลับด้านนะครับ แล้วก็ทุบด้านหลังนะครับ นี่ ให้มันแบนที่สุดเท่าที่จะแบนได้นะครับ ยิ่งแบนเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม นี่นะครับ ก็ทุบให้จนแบนมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราตีให้ได้แบนขนาดนี้แล้วนะครับ นี่เมื่อได้ไซส์ที่ต้องการนะครับ จากนั้นเราจะไปเจาะรูกันนะครับ โดยใช้นี่นะครับ ตัวรองก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับ ก็ใช้ตัวรองเป็นกระดาษลังนะครับ นี่ชั้นหรือสองชั้นก็ได้ แล้วก็ใช้ตะปูนะครับ นี่เจาะเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตีเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ปุ๊บ นี่นะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับ นี่ ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางหน่อยๆนะครับ เราจะตีทั้งหมดสองรูนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ แต่รูก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค อีกข้างหนึ่งเราก็สลับ แล้วก็มาตีให้มันขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ใส่เชือกตัวเชือกได้ง่ายนะครับผม ครับ เมื่อได้รูขนาดนี้แล้วนะครับ ก็เราจะเจาะรูที่สองกันนะครับผม โอเคโอเคครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วครับ เราก็กลับด้านเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เจาะนะครับ เรียบร้อยครับ นี่เราจะได้กงจักรแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ใครจะเจาะหรือว่าใครจะเอาไม่เอาออกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเอาออกยากนะครับ ขั้นต่อมาเราจะมาสอดเชือกกันนะครับ โดยเชือกที่เชือกที่ใช้นะครับ พี่แมนจะใช้ประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ เดี๋ยวพี่แมนวัดให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น สิบ แล้วก็อีก สิบ นะครับ โอเค แล้วก็ นี้ก็ ข้างนะ นี่ สิบ นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ห้า นะครับผม นี่นะครับ พี่แมนใช้ สามสิบห้า เซนนะครับ ทั้งหมดที่เหลือก็ตัดออกนะครับ เราไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ สามสิบห้า เซนนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่แมนจะสอดให้ดูนะครับ วิธีการสอดนะครับผม โอเคครับ ขั้นตอนวิธีการสอดนะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ทำให้แหลมก่อนนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เชือก ที่ดีควรจะไม่มีขุยแบบนี้นะครับ อันนี้พี่แมนมีเชือกแค่แบบนี้นะครับ แบบนี้จะ หมุนไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันติดขุยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่แนะนำให้ใช้เชือกแบบนี้นะครับ ให้ใช้เชือกพวก เชือก ว่าวเชือกเอ็นที่เป็นอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะ ดีกว่านะครับ นี่นะครับ เราสอดเข้าไปด้านแรกก่อนนะครับ จากนั้นก็หมุนมาแล้วก็สอดอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ดึงมาให้สุดเลยนะครับ นี่ โอเค เนี่ยมันจะเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจับตรงส่วนปลายนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ประกบกันแล้วก็ผูกเงื่อนนะครับ จับแบบนี้แล้วก็หมุนรอบนึงนะครับ แล้วก็ทบกันนะครับ แล้วก็สอดเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ดึงนะครับ ปึ๊บ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็ตัดส่วนปลายทิ้งนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่ก็เสร็จแล้วครับ นี่กงจักรแห่งยุค เก้าสิบ นะครับ เมื่อก่อนนี่ฮิตมากเลยครับผม สามารถลองไปทำเล่นกันดูได้นะครับ นี่ ขั้นตอนวิธีเล่นนะครับ เราก็หมุนกลับหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วก็หมุนนะครับ พี่แมนหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หมุนกลับหลังแบบนี้นะครับ หมุนให้ตึงที่สุดนะครับ ส่วนวิธีการดึงก็ดึงให้สุดนะครับ แล้วมันจะหมุนของมันเองนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ดึง ปึ๊บ หมุนใหม่ แล้วก็ดึงนะครับ นี่ แล้วก็หมุนไปข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับผม นี่ก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ ดึงให้สุดแล้วก็ ให้ตึงนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เป็นกงจักรจากฝาขวดนะครับ แห่งยุค เก้าสิบ นะครับผม ก็สามารถไปทำเล่นกันได้นะครับ แต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าขั้นตอนการทำนี้อันตรายนิดนึงนะครับ นี่สามารถ ดึงให้ตึงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเราจะเล่นได้แบบนี้เลย แต่อย่าเอาไปปั่นกับเพื่อนนะครับผม นี่ ถ้าเราตีแบนๆนะครับ มันสามารถตัดใบไม้ได้เลยนะครับ อันนี้พี่แมนตีไม่แบนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเกินไปนะครับ ครับ รับชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปใหม่ๆ Mr.Man ขอบคุณครับ